สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan บรรยากาศสวนหลังเฮือนค่ะ อากาศมื้อนี้สุดยอดเลย อากาศดีดีจ้ะ มา อากาศดีก็นั่งแฮงข้างนอกได้เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่อันอยู่เด้อค่ะ บ่แม่นว่าเอื้อยอันน่ะมานั่งแต่อันอัดคลิปบ่ค่ะ มื้อนี้ก็เลย มันอากาศดีหลายเนาะค่ะเนาะ เอ็ดงานสวน เอ็ดงานบ้านอยู่ค่ะ มากินกาแฟนำกันเด้อจ้ะเด้อ บ้า เบิ่งเพื่อนบ้านกะผู้เหลือกะเอ็ดสวนหลังเฮือน บ่ติดอกค่ะ มันอากาศดี ลมพัดเย็นๆ มีแฮง มีแฮงค่ะ เด็กน้อยก็เล่นฟุตบอลเนาะค่ะเนาะ อากาศมันสดชื่นหลาย อากาศดีขนาดค่ะ คิดฮอดบ้านเฮามันฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ อยากคือมาสัมผัสอันอากาศเย็นๆ เนี่ยค่ะ ลมพัดเย็นๆ ดอกไม้บาน งามตาขนาดเลย สดชื่น อ่ะ เพื่อนๆ ก็มีแต่ความสุข มื้อใหม่วันใหม่ โชคดีกันทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดมีเวลาก็แวะมาอันจิบกาแฟนำเอื้อย Tutaphafan ค่ะ ลมพัดเย็นๆ กาแฟอุ่นๆ หอมๆ ชื่นใจขนาดเด้อจ้ะเด้อ มา ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟว่าน่ะพรวนดินค่ะ มื้อนี้ว่าน่ะพรวนดิน สองมื้อก่อนนั้นตัดต้นไม้สวนหน้าสวนหลัง สวนหลังนี่ก็ยังบ่ได้แล้วปานใดดอกค่ะ แต่ว่าเอื้อยบางต้นมันกำลังป่งยอดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่ได้ตัดเพิ่น ก็ปล่อยมันขึ้นไปซะก่อน แต่ว่าน่ะมาพรวนดินสวนเนี่ยค่ะ พรวนดินน่ะมัน สวนก็สวนน้อยๆ ดอกค่ะ บ่แม่นสวนใหญ่ ก็พอเอ็ดแล้วก็สบายใจ ดอกไม้มันกำลังขึ้นจีเนาะค่ะเนาะ กำลังงาม อากาศเพิ่นดีค่ะ มันก็เลยเป็นเหมาะเจาะ โอ้ย มีแฮงขนาดค่ะ สดชื่น มีแต่คำว่ามีแฮง โทรอ้ายมื้อนี้หั้น อ้ายบอกว่าฮ้อนฮ้อนค่ะ อยู่บ้านเฮา อยู่ทางอันแถวบ้านสวนเอื้อยตุ๊กตา ฮ้อนขนาดเพิ่นบอกหั้น เพิ่นก็น่ะเอ็ดเสาไฟฟ้าใหม่เนาะค่ะเนาะ ต่อเสาไฟฟ้าใหม่ เอ็ดกะหลานชายดอกค่ะ วันนี้มันฮ้อนหลายแล้วพากันหยุด เพิ่นบอกมัน เพราะว่าบ้านเฮาตอนทางนี้มันเป็นตอนเช้า ทางพุ้นมันเป็นตอนเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ เที่ยงบ่ายแล้วมันฮ้อนละอ้ายเลยเซา เพิ่นบอก ก็คุยกันหน่อยนึงค่ะ แฟนเอ้ยเพิ่นอยากได้ยินเสียงอ้ายเพิ่น มันคุ้นกันเนาะค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าสินะ แล้วคิดฮอดก็เลยโทรหา ก็คุยกันหน่อยนึงค่ะ ก็เลยเพิ่นก็บอก อันเห็นเพิ่นว่ามันฮ้อนฮ้อน เพราะว่านั้นฮ้อนหลายแล้วพากันหยุดงานกับหลานชายแล้วพักพู้นสิบ่ายๆไปพู้นค่ะ อันจั่งพากันไปเฮ็ดอีกเพิ่นบอก ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ อยู่คนละโซน ทางนี้มันเป็นอากาศกำลังพอดีพอดีค่ะ ก็เลยถามหาว่าอ้ายบุญรอดกับน้องบุญหลายเป็นแบบเลอนะ หมูน้อยเด้อค่ะ หมูน้อยบ้านสวนนะคะ เขาก็เลยถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ก็โตใหญ่แล้วเด้อค่ะ โตบักใหญ่ อ้ายบุญรอดกับน้องนางสาวบุญหลายหั่น อ้ายบุญรอดกับนางสาวบุญหลายหั่น เห็นอ้ายเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวนี้หั่นเนอะ ตื่นเช้ามาก็ไปทำธุรกิจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ยังเอาไว้นำเนอเฮือนอยู่เด้อค่ะ นำไว้นำห้องครัวเพิ่น อ้ายเอ้ยเพิ่นเอ็ด มันเป็นตู้อันไม้อัดใหญ่ๆนะคะ เพิ่นเอาขึ้นแล้วเพิ่นก็เลยจ่อ มันเป็น ก็เลยเป็นโรงหมูน้อยไปช่วงหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็โตใหญ่ แต่ว่าเพิ่นยังดูแลตัวเองบ่ได้จากอันหมาเนี่ยค่ะ หมาเพิ่นมาเป็นฝูงเด้อค่ะ อยู่บ้านสวนเอ้ย มาเป็นห้าหกโตนี่น้อยค่ะ เพราะว่าหมามันหลายเนาะค่ะเนาะ หมาแต่ละข้างบ้านก็เลี้ยงกันเป็น 10 เหมือนกัน มากันเป็นฝูง อีโตนหมูน้อยอยู่เด้อค่ะ ค่ำตอนกลางคืนนี่ โอ้ย เอ้ยหั่นตอนเอ้ยอยู่บ้านสวนเนาะค่ะ อันนี้ว่าเล่าเรื่องอันหมูน้อยบ้านสวนให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถามอ้ายเพิ่นก็โตใหญ่แล้ว ว่ากินอาหารดีดี เพิ่นว่า เลี้ยงหัวอาหารแล้วก็ผสมหำ เพิ่นก็โตใหญ่แล้วค่ะ อ้ายบุญรอดนั่นก็โตใหญ่ แล่นหยอกลาวเพิ่นว่าหั่น แล่นอัน ก็ฮู้จักความเด้อค่ะ อย่าว่าบ่ฮู้จักความ ฮู้จักความเด้อค่ะ หมูน้อยบ้านสวนนะ ก็น่ะฮู้จักความหมดล่ะค่ะ แต่ว่าอัน เอ้ยว่าเพิ่นฉลาด ตื่นเช้ามานี่หั่น อ้ายเปิดประตูแล้วก็แล่นออกไปอันปลดทุกข์นี่ค่ะ อยู่ข้างนอกนำสวน แล้วก็พากันแล่นกับอันหมู่เพิ่น อันนางสาวบุญหลาย แล่นไปหน้าบ้าน บ้านเอ้ยเนาะค่ะเนาะ ทางมันห่างกันอยู่ แล่นก็เป็นอัน เพิ่นเคยแล่นแบบใด เพิ่นก็ไปแบบนั้น ตามทางที่เพิ่นเคยทำอะนะคะ ที่เพิ่นเคยย่างยินสองคนเพิ่นน่ะ แล้วก็พากันไปนอนแผ่อยู่หน้าบ้านเอ้ย เพิ่นก็เอ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ นอนแผ่อันตากแดด แล้วก็พากันมาหาอ้าย เห็นอ้ายเล่าให้ฟัง แล้วก็มาอยากกินข้าว อ้ายก็เอาอาหารให้กิน แล้วก็นอนยินกับพี่ไก่ค่ะ เพิ่นก็แบบอัน เอ้ยเห็นแล้วเอ้ยเลยคิดอีโตน คิดอัน เพิ่นเป็นคน หมูสองตัวน่ารักเนาะค่ะเนาะ พากันอยู่ อู้อู้อู้อยู่เด้อค่ะ พากันเล่นหยอกกัน ไก่พาเข้าป่าก็เข้าป่าค่ะ <laughs> ก็ยังเป็นคือเก่า ไก่พาเข้าป่าก็ได้ต้องไปบอก ได้ไปไล่กลับคืนมา ย้านหมาไปอันลักกัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังสู้หมาบ่ได้ ยังเป็นหมู ยังเป็นตัวน้อยอยู่ค่ะ เพิ่นก็ใหญ่ไว แต่ว่ายัง คำว่าหมาหลายตัวนี่ก็เอาบ่ได้เด้อค่ะ เป็นกลุ่มนี่ก็ โอ้ย อีโตนค่ะ เพราะว่าเคยอันเห็นมาเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ว่าเอื้อยไปอันเมืองไทยหั้นนะคะ ที่ว่าอันหมูน้อยผจญภัย อ้ายบุญรอดนะคะ อ้ายบุญรอดนี่ เอื้อยตุ๊กตาว่าเก่ง จำได้เด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ตอน 10 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ หายไปอันคืนหนึ่งค่ะ คืนหนึ่ง 10 โมงเช้า มื้ออื่นต่อมา เหลียวไปว่าเห็นอ้ายบุญรอดหั้น โตสั่นตึดๆ อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นจักมาได้วิธีเลย มาเหลียวเบิ่งเอื้อยอยู่ เหลียวเบิ่งเอื้อยตุ๊กตา โตหั้นสั่น สั่นตึดๆๆๆ อยู่ล่ะค่ะ จักหิวข้าว จักหนีอันหมาเนาะค่ะเนาะ จักหนีมด มดก็มีหมด ถ้าว่าไปมุดอยู่นำอันเบอไม้แห้งก็ได้เนาะค่ะเนาะ จักเพิ่นมาแต่ทางใด เอื้อยแล้วมา เอื้อยเห็น คือเห็นอันนี้ก็คืออันหนีสุดชีวิตค่ะ รอดตาย ขนาดเป็นสัตว์เนี่ย โตนี่สั่นไปเลย ก็เหลียวเบิ่งเอื้อยแล้วเหลียวเบิ่งเอื้อยแล้วบอก เอื้อยก็เอิ้นอ้ายเอื้อยเด้อค่ะ แล่นไปหาพ่อเพิ่นเด้อค่ะ ดีใจ แล่นไปหาอันความดีใจของอันสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วมัน อู้ มันก็กินใจเด้อค่ะ เอื้อยว่าถ้าเลี้ยงแต่ก็แพงอันนั้นค่ะ ตั้งแต่หั้นมาก็เลยเอิ้นอ้ายบุญรอดค่ะ เพิ่นก็บ่ออกไปไกลจากเฮือนอันอ้ายอยู่หั้นเลยเด้อ เป็นเกือบอาทิตย์พุ้นเด้อค่ะ บ่ออกไป สงสัยในย้าน ตอนกลางคืนนี่สิไปนอน อันตอนแลงๆ สลุมมืดนี่ 4 โมงแลงนี่ ไปนอนท่าอ้ายอยู่หน้าประตูอันเฮือนแล้วค่ะ หน้าประตูอันทางเข้าเฮือนเพิ่นน่ะค่ะ คู่มื้อคู่มื้อค่ะ เอื้อยไปเบิ่ง โอ้ มันเป็นความรู้สึกเพิ่นก็ในย้านน่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ว่าความรู้สึกของสัตว์เลี้ยงที่เฮาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ วันนี้อ้ายละไปเอาอันนางสาวบุญรอดมาเป็นหมู่ ก็เลยแฮปปี้ แล้วจั่งพากันแล่นอ้อมสวนนะคะ มื้อแรก มื้อหนึ่งสองมื้อ แต่ว่าอันนางสาวบุญหลายนี่เพิ่นอยากดื้ออยู่เนาะค่ะ เด็กน้อย แล่นไปอัน ออกข้ามถนนไปหาเพื่อนบ้าน ทางพุ้นมันหมาหลายได้ย้อนค่ะ เพื่อนบ้านอยู่เพิ่นเลยจับไว้หื้อ อ้ายบุญรอดหั้นบ่ข้ามไปค่ะ ไอ้ตอนมื้อแรกๆ ที่ไอ้นางสาวบุญหลายมา อันเอื้อยก็เว้าแล้วเว้าอีก มันเป็นความทรงจำที่ว่าโมเมนต์ที่ฟังแล้วก็อย่าไปนึกว่าอันเลี้ยงแต่ก็แพงอันนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิ่งที่ว่ามีลมหายใจ มีเลือด มีเนื้อนี่ก็มีความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ จั่งหลังๆ มาเริ่มๆ พอพากันออกไปอันนอกสวนเลยค่ะ นอกบ้านสวน พากันย่างอ้อม ย่างอ้อมแล้วเอื้อยสังเกตเพิ่นก็ไปย่างแล้วสองคนเพิ่นก็เอ็ดอันหัวอันสูงๆอะนะคะแล้วก็ไปยืนมันบ้านสวนมันบ้านมันมีหลายไร่เนาะค่ะเนาะ มันที่มันกว้างแล่นล่ะค่ะแล้วก็จั่ง เลยพากันแล่น แล่นไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี้สองคนเพิ่นนั่นน่ะค่ะสองอันสองโตเพิ่นนั่นน่ะค่ะมีหมู่เอื้อยก็ดีใจที่อ้ายบุญรอดมีหมู่กับนางสาวบุญหลายก็เลยมาเป็น อันผู้หนึ่งตัวผู้ผู้หนึ่งตัวแม่เนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นอายุยืนก็พ่งแพ่แม่ลูกไปก็ พากันอยู่ว่างั้นเถอะปะ อ้ายเอื้อยก็มีความสุขค่ะเพราะว่าเพิ่นชอบของแบบนี้ เอ้า นึกว่าเพิ่นมาจอดหน้าบ้าน เพิ่นชอบเลี้ยงอันสัตว์เนาะค่ะเนาะ อันไก่ค่ะไก่ก็หลายหลายไก่ก็ แปลกอยู่นะคะเวลานะขันนี่ต้องบินขึ้นกอยาง จั่งไปขัน อีกตัวหนึ่งหั้นบ่บินค่ะอีกตัวหนึ่งหั้นบินเอื้อยตุ๊กตาเอิ้นเจ้าของเสียงบ้านสวน อีกไก่ก็ ไก่ผู้ตัวหนึ่งขันก็บ่ได้ค่ะมีการบ่เฮอขันมีการเว้ากันนี่ก็เอ้ยขึ้นอยากหัวค่ะไปเบิ่งค่ะต้องเออพันขันก่อน ลางเทื่อโตอีกตัวหนึ่งก็บอกว่าเฮาขอขันแด่แต่ก็ขันพร้อมกันก็เป็นเรื่องกันอีกแล้วค่ะ ลงบินลงมาก็เว้ากันนะคะก็บ่ได้ตีกันนะคะแต่ว่าเว้ากันภาษาไก่ที่สังเกตเบิ่งหัวแล้วค่ะถ้าว่าเพิ่นขันนี่ก็หมู่ก็ นั่งทาเพิ่นอยู่ห่างกัน กลางล่างเนี่ยค่ะนำใต้ต้นไม้น่ะเป็น10ค่ะอันไก่นั่งทานก็คิดแล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตบ้านสวน กับสัตว์เลี้ยงแม่นบ่ค่ะก็เลย เบิ่งแล้วก็เพลินไปอีกแบบเลยค่ะก็เลย เลี้ยงเตอกัดแผงอันนั้นอ้ายก็เลยบอกว่าเพิ่นก็ใหญ่แล้วอ้ายบุญรอดกับนางสาวบุญหลายหั่นว่า เวลาอันเดี๋ยวนี้หั่นเนอะมันนอนท่าถ้าอ้ายมาแล้วมันนอนท่านำหน้าบ้านถ้าอยากกินอาหารนะมันนอนท่าแล้วก็ อ้ายมันก็เอาหัวอาหารเดี๋ยวนี้เอาหำกินแด่ผสมเนาะค่ะเนาะ ก็มีพวกผักพวกเตอที่เพิ่นเก็บไว้เพิ่นก็เอาฮือ ก็ ม่วนอ้ายบอกก็พาม่วนพาม่วนแล้วที่ยินหมากลักลี้กันก็มีเด้ค่ะหมูน้อยสองตัว แล่นไปก็แล่นมาแล้วมาอัน มาซ่อมอยู่เนาะค่ะเนาะคำผู้อัน เอ้ยลุกขึ้นหรือว่าอ้ายลุกขึ้นก็ฮ้องแล้วก็พากันแล่นหนีค่ะเอ้ยแล้วคือก็เป็นตาแพงอีกแบบเลยค่ะอันนี้ยังใส่ให้ฟังว่าอัน วิถีชีวิตอันหมูน้อยบ้านสวนกับพี่ไก่ เอ้ยไปอยู่หั่นก็3 เดือนเอ้ยก็มีความสุขเด้อก็ ตอนแรกก็เศร้าอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหมูมัน3ตัวแล้ว ตัวหนึ่งหั่นโดนหมากัดลุมเลยล่ะค่ะหมาลุมซะกำเลยขาขาด ตายอ้ายเพิ่นก็ไปครอบอันเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นก็ยังบ่ได้กินหมดหรอกค่ะเพราะว่าจีกเอาขาไปอันนึงเห็นแล้วแต่อีโตน ตัวนี้มันอยากโตใหญ่แต่เพิ่นว่านั่นเพิ่นมาทีแรกบัดนี้แล้วสงสัยป้องกันน้องสองโต สองตัวมันยังน้อยอยู่นะคะ พากันนอนนำเต็นท์ เอาโตพันเต็นท์อยู่หั่นน่ะค่ะ อ้ายเพิ่นก็เอาตัวเลยครอบ แต่ว่าหมามันหลายโตเนาะค่ะเนาะ ก็นึกว่ามันน่ะบ่อันร้ายแรงเสีย ก็เพราะว่าอยู่มาได้เป็นอาทิตย์แล้ว อ้ายบอกเห็นหมามาอยู่ แต่ก็บ่เห็นมาอันนั้น มื้อหั้นสงสัยได้จังหวะ อ้ายเพิ่นเข้าไปนอน เพิ่นบ่ได้ยินเสียง เพิ่นว่ามันน่ะเกิดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลยอ้ายบุญรอดก็เลยหนีไปได้ อีกตัวน้อยตัวหนึ่งหั้นน่ะ จักตายหรือว่าจักคนจับไป หรือว่าจับโดนหมากัดตายที่อื่น หรือก็บ่ได้กลับมาอีกค่ะ ก็เลยอันตัวหนึ่งหั้นตาย ตัวหนึ่งหั้นเหี่ยไปซื่อๆ หรือว่าตายก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อ้ายบุญรอดที่ว่ามาตอน 10 โมงเช้าเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นเรื่องราวของหมูน้อยบ้านสวนผจญภัยเนี่ยค่ะ ก็เลยมันก็เป็นเรื่องเล่าของเอื้อย เอื้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยเอาอันนางสาวบุญหลายมาอยู่นำ ไปเอาเด้อค่ะ อ้ายก็ได้ หมูที่เพิ่นไปเอาลูกหมู เพิ่นก็บอกว่า ซ่างเป็นเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่าหมามาเพิ่นอยากหลายแด่เนาะค่ะเนาะ อ้ายก็เลยคิดว่า โอ้ บัดนี้น่ะเลี้ยงเอาเพิ่นใหญ่ เพิ่นก็เลยเอาเข้าไปไว้นำครัวเพิ่นค่ะ แล้วย้อนครัวตู้อันเพิ่นทำมันบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนเพิ่นเก็บอุปกรณ์พวกก่อสร้าง เพิ่นเลยทำความสะอาด เพิ่นก็บ่ได้ขี้เสียเด้ค่ะ นำอันหมูน้อยสองตัว ไปขี้ข้างนอกค่ะ ถ้าอยากขี้นี่เอา ได้เห็นอ้ายว่าถ้าว่าเพิ่นอยากอันปล่อยทุกข์นี่ เพิ่นสิเอาอันเนี่ยค่ะ เอาโตนี่ดันอันฝาดันดังตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วอ้ายก็มาเปิด แล้วเปิดประตู เพิ่นก็แล่นออกไปอันขับถ่ายเพิ่น มื้อหนึ่งหั้น เอื้อยน่ะเล่าเตอให้ฟัง มื้อหนึ่งเอื้อยว่า อ้าว อ้าย มันเป็นช่วงงานบุญเนาะค่ะเนาะ บุญเดือน 4 อันแถวบ้านนอก อ้ายเพิ่นก็ไปอันตามประสาหนุ่ม อันหนุ่มโสดแต่บ่โสด เพิ่นก็มีเมียอยู่ แต่ว่ามันแยกกันอยู่ว่างั้นเถอะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปแล้ว เพิ่นเลยบ่ได้มา เพิ่นก็บอกแล้ว มื้อนี้อ้ายบ่ได้มาเด้อ เพิ่นบอกหั่น ก็เอื้อยกับแฟน เอื้อยตุ๊กตาก็อยู่บ้าน ได้ยินเสียงฮ้องอันหมูน้อยน่ะค่ะ เอื้อยก็เลยไปเบิ่ง ว่าไปเบิ่ง เพราะว่าเห็นอันอ้ายบุญรอดนั้น นางสาวบุญหลาย อันตอนนั้นเพิ่นยังมา อันมาได้ 2-3 มื้อแล้วค่ะ อันอ้ายบุญรอดน่ะเอาอันจมูกหั้นดันอันนางสาวบุญหลายออกจากหม่องกรงที่เพิ่นอยู่น่ะค่ะ บัดนี้ดันออกมา มาได้ครึ่งโต มันว่าโตใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันละออกบ่ได้บัดนี้ค่ะ สงสัยน่ะอึดอัดแล้วฮ้อง เอื้อยไปเบิ่ง เอ้า สโตเอ็ดเตอกันว่ะ ตุ๊กตาเลยเอาอันไม้เตาะจมูกอันนางสาวบุญหลาย เพิ่นเลยถอยหลังออกไป แล้วออกได้ค่ะ อันที่เอื้อยเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเบิ่งความช่วยเหลือเนาะค่ะเนาะ อ้ายบุญรอดเพิ่นอยากดันให้นางสาวบุญหลายนี่ออกจากหม่องไม้ที่เพิ่นอันเข้าไปอยู่มันครึ่งกลางหั้นนะคะ มันทับไม้อันเพิ่นออกบ่ได้ เพิ่นนึกว่าเพิ่นน่ะออกได้สิ มันก็เลยฮัด มันก็เลยอึดอัดเนาะ ก็เลยฮ้อง เอื้อยไปเห็น เอื้อยว่า โอ้ อันนี้การช่วยเหลือของกันเนาะค่ะเนาะ ของกันและกัน ก็เลยใส่ให้ฟัง ก็ตั้งแต่หั้นมาเพิ่นก็บ่ได้ออกมาอีกเลยค่ะ ก็ออกทางประตู วันนี้ก็เลยนึกว่า โอ้ มันซ่อยกันเนี่ย คือว่าผู้หนึ่งมันอยากคือออก วันนี้มันเลยฮัดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยดันกันนั้น เอาจมูกดันนะคะ ไอ้บุญรอดก็ดัน อันนางสาวบุญหลายก็ฮ้องค่ะ ว่ามันออกบ่ได้ ออกบ่ได้ซี้นะ มันฮัดข้อยซี้นะค่ะ เอื้อยก็เลยไปเบิ่ง เอื้อยก็คิดอยากหัวค่ะ <laughs> อ่ะ ยังใส่ให้ฟังค่ะ ก็เลยเป็นอันเรื่องราวของหนูน้อย หมูน้อยผจญภัยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของอ้ายบุญรอดกับน้องนางสาวบุญหลายค่ะ พากันอยู่ก็เอื้อยก็หวังว่าเพิ่นน่ะพงแพร่แม่ลูกเนาะค่ะเนาะ อยู่อัน เพราะว่าบ้านสวนมันก็ที่เยอะเนาะค่ะเนาะ ก็พากันอยู่ แล้วก็อ้ายก็บอกว่าเพิ่นก็น่ะเอ็ดคอกคือดอกค่ะ ถ้าเพิ่นมีลูกนี่ แต่เพิ่นก็น่ะ คอกไก่มันเป็นคอกอัน คอกอิฐเนี่ยค่ะ แต่ว่าเพิ่นรื้อออกอันหลังคา เพิ่นก็น่ะเอ็ดเถอะ แล้วเพิ่นก็น่ะใส่ตาข่ายบ่ให้หมาเข้าไปกินเพิ่นซี้นะคะ ย้านหมากัด เพิ่นก็น่ะทำอยู่ เพิ่นว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็เอาไว้นำเนินนำครัวก่อน เพราะว่ามันยังน้อยสองโตหนึ่งค่ะ อันตอนเช้าเพิ่นแล่นออกไป อันยินกลางมื้อกลางเว็นนี่สิยินอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ตอน 4 โมงแลงนี่ก็มาท่าอยากเข้าเฮือนนะคะ หมูน้อยก็ได้ ก็เป็นอันกิจวัตรประจำวันเพิ่น เบิ่งไอ้ตุ๊กตาพามานั่งอันแห้งอยู่นำสวนหลังเฮือน อากาศมันดีหลายค่ะ ก็เลยใส่เรื่องอันหมูน้อยผจญภัยเนาะค่ะเนาะ บ้านสวน หมูน้อยบ้านสวนให้ฟัง กับตากแดดหน่อยๆ ค่ะ อ่ะ เอื้อยก็น่ะเข้าอันไปเอ็ดงานเอื้อยค่ะ บัดนี้ก็น่ะ นั่งจักหน่อยแล้วก็พอดีคักเนาะค่ะเนาะ มานั่งหมดมื้อก็บ่ได้ดอกค่ะ เพราะเอื้อยก็มีงานต้องทำอีก เอื้อยก็ซักผ้าไว้ กำลังเอาไปปั่นใส่เครื่องปั่นแห้ง แล้วก็เก็บบ้านค่ะ แฟนเอื้อยก็บ่อยู่ ไปกับหมู่พุ้นล่ะค่ะ แลงๆ พุ้นล่ะ เพิ่นน่ะมาก็ได้ ก็บ่ว่าเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้มันงานของเพิ่น เอื้อยก็บ่ได้อันนั้น อัน มื้อนี้ก็กับข้าวก็บ่ได้ไปจ่าย สงสัยน่ะเป็นมื้ออื่นน่ะค่ะ น่ะไป เพราะว่าน่ะไปซื้อพวกเครื่องดื่ม แฟนเอื้อยเพิ่นน่ะไปนำ ก็เพิ่นเป็นหน้าที่ยกของเพิ่นว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ อ่ะ คือมีความสุขกันทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ เพื่อนๆ ทุกคนเลย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือน Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณที่มานั่งแห้งเนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟกับบรรยากาศสดชื่นค่ะ สดชื่น ดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ เป็นบางต้นดอกไม้หน้าหนาวนะคะ กับบานก็งามตาด้วยค่ะ อากาศดี ลมพัดเย็นๆ ก็คือทุกบ้านมีความสุข พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ